รำวงมาตรฐาน เรื่อง ท่ารำประกอบเพลงรำวงมาตรฐาน โดยนางกันทิมาเรไร เพลงงามแสงเดือน ท่ารำ ท่าสอดสร้อยมาลา เพลงชาวไทย ท่ารำ ท่าชักแป้งผัดหน้า เพลงรำมาสิมารำ ท่ารำ รำสาย เพลงคืนเดือนหงาย ท่ารำ ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ท่ารำท่าที่หนึ่ง ท่าแขกเต้าเข้ารัง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ท่ารำท่าที่สอง ท่าผาลาเพียงไหล่ เพลงดอกไม้ของชาติ ท่ารำ รำยั่ว เพลงหญิงไทยใจงาม ท่ารำ ท่าพรหมสี่หน้า และท่ายุงฟ้อนหาง เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ท่ารำ ท่าช้างประสานงา และท่าจันทร์ทรงกลด เพลงยอดชายใจหาญ ท่ารำชาย ท่าจ่อเพลิงกาญ ท่ารำหญิง ท่าชะนีร่ายไม้ เพลงบูชานักรบเที่ยวแรก ท่ารำชาย ท่าจันทร์ทรงกลด ท่ารำหญิง ท่าขัดจางนาง เพลงบูชานักรบ เที่ยวสอง ท่ารำชาย ท่าขอแก้ว ท่ารำหญิง ท่าล่อแก้ว นักเรียนมาช่วยกันนำตัวเลข เติมให้ตรงกับชื่อท่ารำกันนะคะ มาช่วยกันนำตัวเลขเติมให้ตรงกับชื่อท่ารำกันอีกครั้งค่ะ ท่ารำเป็นท่าประกอบเพลงอะไรนะ ใครบอกได้ช่วยบอกทีค่ะ เจอกันใหม่จ้า เด็กๆ บ๊ายบาย